ครับสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่จังหวัดลำพูนนะครับอำเภอบ้านธินะครับตรงข้ามวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูนะครับภาคเหนือนะครับวันนี้เรามาทำสนามฟุตบอลหญ้าเทียมนะครับขนาด 33 คูณ 53 จำนวน 2 สนามนะครับ ครับผมก็รวมแล้วรวมพื้นที่แล้วเป็น 67 คูณ 53 นะครับก็จะเป็นสนามใหญ่ด้วยนะครับเป็น2 partition นะครับ แน่นอนครับที่นี่ใช้หญ้าเทียมรุ่นพลายครับรุ่นที่ท็อปสุดของเรานะครับ ที่ลงที่ไหนนะครับลูกค้าเยอะที่นั่น นะครับก็เรามาดูหน้างานครับ หน้างานนะครับ ที่โล่งกว้างเลยครับทำงานง่ายครับสะดวกสบายครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของคลับเฮาส์นะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นด้านหน้าที่ดินนะครับก็เป็นวิทยาลัย เทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือนะครับ ครับผมงานหญ้าเทียมก็เริ่มเปิดหน้าแล้วนะครับ อีกอาทิตย์หนึ่งคนงานเข้าทำแคมป์คนงาน นะครับแล้วก็เสาไฟเข้านะครับอีกไม่เกินอาทิตย์นะครับประมาณอาทิตย์หนึ่ง นะครับแต่โจทย์ลูกค้าคือในเรื่องของผังสนามคือเขาต้องการให้ ขนานกับตัวอาคาร3 เมตรแล้วก็ขนานกับตัวถนนด้วยนะครับ ก็ตอนนี้กำลัง หาจุดกึ่งกลางที่ลงได้อยู่นะครับเพราะว่าเวลาปรับผังที่หนึ่งเนี่ย ไม่นั้นด้านถนนก็จะบานออกไปนะครับ ไม่นั้นก็ตัวอาคารเดี๋ยวต้องคุยปรึกษากับลูกค้าครับครับผม ครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับครับที่จังหวัดลำพูนนะครับอำเภอ บ้านธินะครับ ตรงข้ามวิทยาลัยเทคโนโลยีหมู่บ้านครูภาคเหนือนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ